ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองตกน้ำ เรื่องความรัก คนโสดยังไม่ปักใจ ยังไม่ลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามา คุณยังรับข้อเสียของเขาไม่ได้ งั้นคุณก็ต้องอดทนรอไป คนที่มีแฟนมานาน คบกันมานาน จะมีปัญหาเรื่องคนใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ จะมีโอกาสมีเกิดปัญหา คุณอาจจะถึงขั้นบันดาลโทสะ ดังนั้นคุณก็ควรใจเย็นๆ เรื่องการงานและการเงิน เป็นช่วงที่คุณต้องอดทนไปก่อน เพราะมันจะมีงานใหม่ที่หัวหน้ามอบหมายให้คุณ จะมีการติดต่อต่อรองมิตรภาพใหม่กับชาวต่างชาติ ต่างภาษา ส่งผลให้ด้านการเงินดีขึ้น มีเงินมีทองไม่ขาด ช่วงนี้เงินทอง คุณต้องพยายามเก็บ เพราะคุณจะเผลอใช้จ่ายไม่คิด คุณควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น ช่วงนี้คุณไม่ควรจะเสี่ยงโชค แต่ถ้าคุณอยากจะเสี่ยง เลขมงคล 027 ท่านทำนายความฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ใครฟังมาจนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย